เยี่ยม สวัสดีครับติ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
เล่นสเก็ตบอร์ดเล่นสเก็ตกันนะครับ
รอ
ใช่ครับ
เบลเยียมเล่นเป็นยัง มานี่มาสอนเขาก่อนสิมาสอนเพื่อนๆสิ
สายสั่นเลยนะคะ
มาเลยเราต้องเหยียบยังไง ไหนมานี่มานี่ทางนี้มาทางนี้ เร็วมาเอายกมางี้
นะ
อันนี้มันมีล้อมันหมุนได้ใช่ไหม มันโยก แบบได้ใช่ไหมแล้วเราต้องเหยียบตรงไหนมั่งเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ถ้าเหยียบน็อตตรงนี้
เหรอแล้วเราก็เข็นน่ะเหรอ
ใช่ ไปไหมครับ
ไหนดูรอยสักก่อนดิ ไหนโชว์รอยสักดิ
นี่ของฉัน
เดี๋ยวหลบรถก่อน ดู
มาดูนะ
รอยสักก่อนดิรอยสักเป็นไงไหน
นี่ดูรอยสักของฉันนะ
ไหนเยี่ยมไปเดอะแรปเปอร์เหรอ
นี่ฉันก็
ไหนโปะไหนทำไงนะไหนทำไง
นี่
ทำยังไง
นี่
ไหนดูเบย่าของเบย่าดิ ว้าว
เบล
ของเบลเป็นตัวอะไรอ่ะ
เสือ
ฮะ ตัวอะไรวะ
ไม่รู้หนูจำชื่อเขาไม่ได้
ตัวอะไรก็ไม่รู้ครับน้องๆ
เพราะว่า
ไหนเราต้องเหยียบตรงไหน
ตรงน็อต
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งนะ
ไถก็ขึ้น
ไหนเราไปยังไงไหนดูสิ
ไปนี้ นี่ก็จะนำนะคะก็โยก
โอ้โห
กดเองครับ
โอ้ยหมอมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ เบลเยียมใครสอนเบลเยียมอ่ะ เหรอ
เวลาลงต้องกระโดดใช่ไหมเพราะว่ามัน
แล้วไหนลองเข็นไปดูสิลองเข็นเหยียบไม่เหยียบแค่เข็นไปปกติอ่ะ ไม่ต้องนั่งไหนลองเล่นดูเล่นให้ดูซิไหนเป็นยังไง ฮึบฮึบ ฮึบ โอ้โห
สุดยอด เท่มาก
อ้าว มันเท่อย่างนี้นี่เองฮึบ ว่าแล้วทำไมเบลเยียมถึงชอบ
อ้าวก็ชอบ
ไหนไปอีกรอบนึงไปอีกรอบให้โชว์ดิ กลับไปเอากลับ เดินไปไกลเดี๋ยวหมากัด กลับมา ไหนกลับมาให้ป้าดูดิ
เล่น
โอ้โห ฮึบฮึบ ฮึบโอ้โห โอ้โห
เอาใหม่ เอาใหม่ครับ
เอาใหม่อีกเหรอ
ว้าว
โอ้โห นั่งเล่นไปอีกงั้นเดี๋ยวป้ายืนรออย่างนี้นะมาอีกทีงาเอาแบบเทพๆไปนะ
ว้าว
โอ้รถซิ่งออก รถซิ่งออกต้องหลบ โอ้โห เท่เว้ย เยี่ยมันโคตรเท่เยี่ยมันโคตรเท่จระเข้ฟาดหางเยี่ยมันโคตรเท่เยี่ยมันโคตรเท่ อันน่า สุดยอดจริง